มาที่นี่ทำอะไรวันนี้ผมมาช่วยคนคุณแก้มคุณแก้มโดนดอกรายวันรายสามวันรายอาทิตย์อยู่ ทำงานเครื่องหนังครับหนังจระเข้นะครับเขาขอไม่ออกสื่อ ผมมีสองวิธีให้เขาหนึ่งคนที่บอกจะช่วยให้ผมเงินผม สองรถผมกระบะผมที่มีรอยรูกระสุนเดี๋ยวเราเดินไปดูรอยรูกระสุนจากมือของผมนะครับ นะ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเท่มากอ้าขอบคุณครับหล่อหล่อหล่อใจหล่อ ตัวนี้ควรตีนควรตีนฝากถึงคุณหนุ่มกรรชัยด้วยอยากออกอีกสักครั้งอ่ะทำได้ไหมคุณหนุ่ม คุณหนุ่มผมอยากออกอีกสักครั้งอยากเปิดประเด็นอยากนั่งคุยกับไอ้บอยแต่ผมไม่เอาคุณแอมนะ ไอ้คนคนนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะ เจอผมมารายการได้แต่อย่าให้เจออย่าได้ยินเสียงเขานะคุณแอมนะ คุณแอมแห่งบ้านหลังนั้นนะบ้านพฤกษานะครับหมู่บ้านพฤกษาเธอราชันสิบเจ็ดนะ ผมซื้อมาสี่เดือนไม่ได้จ่ายค่าเช่ามาสองเดือนจะของธกส ไม่รู้ธกสจะเห็นใจหรือจะยึดบ้านผมแล้วก็ไม่รู้ผมตกงานออกจากงาน แต่ออกเพราะบริษัทจ้างออกนะครับเขาไม่ได้ออกนะเขาให้เงินผมเพื่อออกรักษาชื่อเสียงบริษัทผมไว้นะ นะผมขอไม่เอ่ยชื่อบริษัทดีกว่านะ นี่รถผมครับรอยรูกระสุนครับกี่รูครับยังไม่ได้ซ่อมครับตังยังต้องช่วยคน ต่อไปกระจกวันนี้พี่โต้งครับบีควิกทีนี้วิธีการของผมวิธีการแรก ผมต้องการจำนำรถกระบะ คันแดงที่มีรูกระสุนอยู่นะเมื่อกี้ที่ทุกท่านเห็น จากมือของผมเองนะครับ จากความไม่ใจไม่เข้าใจฟังความข้างเดียวของตำรวจสน สายตรวจสนครับผมแต่เราเข้าใจกันแล้วเราเคลียร์กันหมดแล้วนะครับเคลียร์ใจกันหมดแล้ว ไม่ใช่ประเด็นที่จะมาคุยกันนะแต่ขอพูดพาดพิงนิดนึงนะครับ ทีนี้ประเด็นผมจะจำนำรถผมโดนครอบครัวผมต่อว่าว่าทำทำไมเพื่ออะไร และใน Facebook หลายคนที่บอกคนนู้นจะให้ห้าหมื่นคนนี้ให้สามหมื่นคนนี้ให้สองหมื่นติดต่อเข้ามานู่นนี่กันมาผมจึงคิดวิธีการแบบนี้ขึ้นมาครับ เปิดบัญชีร่วมกับคุณแก้ม แต่ไม่บอกเลขบัญชีกับใครนะจนกว่าคนคนนั้นจะติดต่อผมเข้ามาคนนี้จะช่วยบริจาคอย่างนี้ผมไม่ต้องการเงิน ผมต้องการศักดิ์ศรีผมได้คืนมาแล้วครับขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกแรงใจทั้งทางโซเชียลทั้งทางช่องทางที่ถ่ายรูปมาถ่ายรูปผมขอเลยเอ้ยคนดังคนนึงคนนี้เออผมเป็นกำลังใจให้นะ หลายคนวินแม่ค้าพ่อค้าพ่อขายคุณหมอพยาบาลนางพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลหลายคนหลายท่านเข้ามาเป็นกำลังใจผม นะครับขอบคุณขอบคุณจากใจตื้นตันใจ อีกเรื่องอยากฝากฝังลูกชายและลูกสาวผมนะครับ น้องก๊อกก๊อก พี่น้ำพึ่งกลับมาเถอะลูกกูคิดถึงพวกมึงว่ะแต่พวกมึงทำผิดไม่ให้กูด่าไม่ให้กูว่าเหรอว่าดอ นะถ้าถูกเราว่าตามถูกผิดเราว่าตามผิดผมทนได้ร้องไห้ถามได้ครับมีคนรู้ครับนอนร้องไห้นอนฝันถึงนะ แต่ให้ผมตามเหรอหมดสิทธิ์กูเอกมีดีผิดว่าตามผิดถูกว่าตามถูกเพื่อนพี่น้องกูใครห้ามทำกูทำได้คนเดียวนะ ถ้าทำเจอกับกูนะครับ เหมือนเดิมนักเลง ไม่พูดเยอะ นี่ว่าเรื่องคุณแก้มต่อนะครับคุณแก้ม เมื่อกี้ผมจะลงอะไรนะเขาเรียก TikTok นะไม่ได้เพราะผมพูดหยาบพูดโลน แล้วก็มีการสูบบุหรี่ด้วยอาจจะผิดมาตรฐานชุมชนเขาบุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่จริงไม่รู้แต่เขาตัดผมไปแล้วช่างแม่ง นิสัยผม ทีนี้ผมจะเปิดบัญชี สองคน คนที่จะให้จะบริจาคติดต่อผมเข้ามาครับเบอร์โทรบางคนมีบางคนไม่มีติดต่อเข้ามาทักเข้ามาถ้าเห็นถ้าเจอก็จะเปิดบัญชีให้เข้าบัญชีนั้นเป็นการยืมนะไม่เกินสามเดือนให้คืนแน่นอนพร้อมดอกอีก สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ คุณแก้มอยากให้ดอกผมนะเขาบอกเลยผมทำร้อยละสิบอยู่นะไว้ช่วยคนแต่ตอนนี้ไม่เหลือ กินข้าวร่วมกันเมื่อกี้นะครับกินข้าวร่วมกันหรือยังอยู่ก็ไม่รู้ใครรู้ที่ไหนก็ตามมาได้นะแต่คุณแก้มไม่อยากออกตัวยาเลยนะเนอะเนอะ นะครับ ชัดเจนนะชัดเจนพี่น้องทีนี้คนที่คิดอยากช่วยช่วยมาผมโอนคืนให้ถ้าท่านไม่รับคืนทำบุญต่อครับเออเออเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณครับผมครับขอบคุณทุกกำลังใจครับคดีเป็นยังไงบ้างคะ ก็ยังเป็นคดีอยู่ครับยังไม่เป็นอย่างอื่นนะครับสวัสดีครับพี่เอกครับสวัสดีครับขอบคุณครับผมครับกวนตีนบ้างอะไรบ้างนะผมอะ และขอโทษทุกๆคนที่ไม่ได้กดยืนยันกดรับไม่ทันจริงครับ วันแรกลายสิบวันที่สองเมื่อวานนี้ช่วงเช้าลายร้อยหลักร้อย ตกบ่ายแม่งเก้าร้อยกว่าพันกว่ากดรับเดินไปมาวันนี้นั่งอยู่โรงพยาบาลกดรับไม่ทันจริงท่าน ตอบกลับไม่ทันจริงขอโทษขออภัยด้วยครับ ของคุณแก้มตอนนี้ผมมีสองวิธีหนึ่งจำนำรถให้เขาเลยสองเปิดบัญชี นะ เปิดบัญชีผมไม่ให้บัญชีใครจนกว่าจะติดต่อทักผมมาได้จนได้นะให้บัญชีเปิดสองคนไว้คอยช่วยเขา เมื่อเขามีค่อยคืนทยอยคืน คิดดอกเขาห้าเปอร์เซ็นต์พอเนาะ เนาะให้เขาสบายใจเพราะผมดูแล้วเขาไม่ไม่ได้ทุจริตใดๆทั้งสิ้น นะทำกระเป๋าหนังผมอยากดูกระเป๋าหนังมากเลย กระเป๋าหนังของเขาหนังจระเข้ด้วย ผมขอเป็นของฝากแล้วกันนะ นะผมชอบ ผมชอบมากกระเป๋าหนังเขาอะผมเห็นแล้วดูแล้ว นี่ไม่รู้เขาให้ผมเลยหรือเปล่า ถ้าให้เลยก็แจ่มมาก เพราะกระเป๋าหนังของผมก็นี่หนังที่ผมบอกว่าชื่อร้านอะไรนะ ร้านหนังแล้วก็น้องคนที่ขายผมยังอยู่โรงพยาบาลเมื่อเช้าวิดีโอคอลหาเขานะครับ เขาชื่อรันหรืออะไรสักอย่างเนี่ยอยู่แถวประจวบคีรีขันธ์ เป๋าตังเป๋าตังเป๋าตังศูนย์อยู่ในรถอ๋ออยู่ในเป๋านี้มั้ง จำไม่ค่อยได้ครับสติไม่ค่อยดีผมความจำเลือนลางนี่ผมชอบมากเลยนี่ นี่กระเป๋าหนังจระเข้ยังไม่มีแบบนี้นะแต่ไม่แน่เขามีช่างเห็นว่าสามีเป็นช่างนะครับอาจจะทำได้ก็ได้แบบนี้ นี่ รูปผมหล่อไหมนี่รูปภรรยาผมข้าราชการ ในอนาคตนะครับยังไม่ได้แต่งสิบสี่กุมภาที่ผ่านมาว่าจะจดทะเบียนกัน แต่ได้ไปติดกินในหลางไปก่อนนะ เขาว่าล่างไม่ได้มีไว้ข้างมา โคตรดีใจครับอยากพูดถึงเรื่องข้างในผมยังอยากกลับไปช่วยพี่น้องผมเก้าคนสิบคนนะครับ หัวบ้าน ท้ายบ้าน แต่ผมยังไม่มีเวลาขายังเจ็บอยู่นะ พลังเตาะ <laughs> ขอบคุณครับอ่ะ อันนี้ของแท้พี่ถกไม่เถียง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้โซเชียลผมได้ศักดิ์ศรีขึ้นมาแล้วผมไม่จำเป็นต้องไปรายการไหนละ ยกเว้นเจอไอ้บอยรายการไหนบอยทักมา มันอยู่ในเฟซผมนี่แหละยังไม่ได้ลบกัน และคำพูดใน เฟซบุ๊ก ผมก็มียังไม่ได้เปิดเผยนะเดี๋ยวจะเปิดเผยในรายการ ถ้าคุณหนุ่มกรรชัยเรียกผมไปผมจะไปนะ เบอร์โทรผมมีอยู่ นะ ผมเตาะไม่ใช่นิสัยผมหรอกผมกลัวในคุณหนุ่มมันนะพี่หนุ่มดีกว่าผมให้เกียรติเขาเขาแก่กว่าผมแก่ประสบการณ์แก่อายุแล้วเขา ผมศึกษาเขามาเพิ่มรู้เขาช่วยคนอ่ะ ช่วยจริง เคยโดนปรับเพราะ อะไรสวทชเหรอ ใช่ กฎระเบียบนะครับในสังคมนะจริงๆแม่งไม่น่าเนอะ คนจริงคนดีใช้ภาษาพ่อขุนแม่งก็ไม่ได้คุณหนุ่มพี่หนุ่มเขาทำเพื่อใครทำเพื่ออะไร เมื่อวานเกิดเหตุการณ์สารวัตร ท่านหนึ่งโทรหาผม ถามเรื่องโพสต์ผมไลฟ์เขากลัวผมมีปัญหากับทางฝั่งไหนก็ไม่รู้แหละแจ้งมาเข้ามา เอา คนเข้ามาขอตรวจผมก็อนุญาตครับซึ่งวันนี้ผม มาหาหมอนัดนั่นผมรอท่านจนโทรตามท่านพอท่านเข้ามา มาสามสี่คนมาอย่างอารมณ์อะไลฟ์ TikTok อยู่เมื่อวาน สุดท้ายเราเคลียร์กันคุยกันเออเขาจริงใจว่ะพี่โอนะครับพี่โต้งโอเคมากขอบคุณครับขอบคุณครับ ในความสุจริตของท่านนะ เชิญผมไปคุยผมไม่ไป ไม่ไปเพราะวันนี้ต้องมาหาหมอวันนี้ กระจกผมยังไม่ได้ซ่อมพี่โต้งบีควิกนะครับบีควิกพี่โต้งบีควิกช่วยเงินไปหมื่นหนึ่งตอนนี้ช่วยไปทั้งหมดประมาณสามถึงสี่หมื่นบาทนะ กับข้าวเหลือหนึ่งอย่างนะครับหิวหิว อารมณ์กำลังจะมาสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนไม่ค่อยได้อ่านนะครับพอดีพออ่านแล้วสมาธิสั้นนะ นะครับ นี่ครับ เหมือนผมบอกนะทุกอย่าง ไม่มีอะไรเท่ากันมีอย่างหนึ่งเที่ยงแท้และแน่นอนเวลา มีเวลาคนละยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีใครย้อนมันได้ณตอนนี้นะไม่มีใครย้อนมันได้นะครับ ใช้เวลาเหล่านั้นให้เป็นประโยชน์นะผมขอบอก เงินทองไม่เท่ากันสูงต่ำดำเตี้ยผมขาวผมดำ ไม่เท่ากัน นะ บารมีบุญกรรมเก่าบุญเก่าไม่เท่ากัน มาจากต่างภพต่างที่ต่างทิศต่างทางนะครับทีนี้ใครมีวิธีแนะนำผมเรื่องคุณแก้มที่ดีกว่านี้แนะนำผมมาหน่อยครับผมมีสองวิธี หนึ่งจำนำรถเลยโดนครอบครัวตำหนิติเตียนมาแล้วแต่ผมก็ทำนะ ผมจะทำนะเพราะเขาสุจริตมาผมก็สุจริตกลับเนาะ ผมทำไมผมจะช่วยคนอ่ะผมชอบอย่างเงี้ยทำไมอ่ะเรื่องผมตัวผมของผม รถจะหายก็ช่างแม่งผมหาได้อยู่ เรี่ยวแรงยังพอมียังพอมีแรงอยู่ ท่านไม่ต้องมากล่าวถึงมะเร็งขาผมร่างกายผมเป็นอย่างไร ยังไหวไหมครับใครมีวิธีการที่ดีกว่านี้แนะนำมานะ ยังไงผมก็ช่วย ยกเว้นเจ้าตัวไม่ให้ช่วยผมก็จะไม่ช่วยนะครับผมคิดได้แค่นี้ กินข้าวแล้วเดี๋ยวจะให้เขาได้พูดผมนักเลง เหมือนเดิมครับชัดเจนทุกแง่มุม ชอบอะไรก็ว่าชอบอะไรไม่ชอบก็ไม่ชอบนะเขาใจร้อนมากอยากพูดอยากกล่าวแต่ก็ได้พูดแล้ว นะ ขอบคุณครับทุกคน ลาทีไม่ใช่ลาก่อนนะ คิดทุกคำที่พูดอย่าพูดทุกคำที่คิดนะครับเนี่ยครับผมลาทีครับไม่ใช่ลาก่อนกินข้าวก่อนหิว เดี๋ยวจะมีอารมณ์นะ ขอบคุณครับกำลังใจขอบคุณครับทุกกำลังใจนะครับขอบคุณมากขอบคุณจากใจครับไม่รับใครขอโทษด้วยไม่ได้ทักใครขอโทษด้วยครับ กดบางทีก็กดนิ้วแล้วครับตอนนี้คำพูดมันไม่ทันจริงๆครับขอโทษครับเข้ามากันเยอะแยะมากมายเป็นล้านนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณจากใจขอบคุณมากๆศักดิ์ศรีผมกลับคืนมาแล้วผมจะเอากำลังใจเหล่านี้ส่งต่อถึงคนที่กำลังเดือดร้อนนะ นะครับ ขอบคุณครับผมครับลาทีไม่ใช่ลาก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีสวัสดี